เจ็ดโมงเจ็ดนาทีจ้ะ ไปแต่งตัวก่อน เจ็ดโมงสามสิบห้า ชงมัทฉะลาเต้กันจ้า ระหว่างมานั่งรอเรียน เพื่อนไปหากุญแจรถให้ครูในรถอยู่นะ ครูขับมาได้แต่กุญแจรถหายคุณพี่ หมอนี่ ว้าว คอมเปิดพร้อมกันเลย
ผ่านแล้ว
เมื่อไรที่เธอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยน หัวใจ
เดี๋ยวพัดเรา จะตัด
จะทำ พี แอล ซี ของอันนี้ยัง
ทีถึง
ทำเสร็จยัง ฮะ
เรื่องหรอแม่งอยู่หน้าครับ
ฮะ
สายไปใส่
ของอันอาจารย์นั่น
คนที่
วิษณุเสร็จแล้วยัง ชาเออ
บัว
บอแล้วเนาะใบงานที่วิชาที่มันมีหกใบงานอะ ต่อวงจรเออ เสร็จยัง เสร็จยัง เอาที่เขียนในคอมน่ะ ตอนบ่ายนี้เราขอเกขึ้นไปทำไหม กูเพิ่งได้ไปงานเดียวเพราะว่า กูอันนี้ไหมกูทำแล้วมันไม่ติดใช่ไหมกูก็เลยแบบไปยกสมการใหม่มาทำใหม่ แต่แกให้ส่งอาทิตย์นี้แล้ว แต่ว่าเออ แต่เอาหนังสือมาอยู่ขึ้นไปทำเนาะแต่ไปถามแกว่าตอนบ่ายแกได้สอนไหม เพราะว่าเพราะว่าวิกเราไม่ได้อันนี้ละ เอาหนังสือมาอยู่เป็นปะ ห้าโมงห้านาทีทุกคนไปได้เป็น ข้าวไก่ซอสบาร์บีคิวแล้วก็หม่าล่าแล้วก็น้ำสิงขวดลิตรเหมือนเดิมค่ะ เราจะไปกินที่แผนกนะ เพราะว่า เราความจริงตอนบ่ายว่าง เพราะว่าครู ครูที่สอนตอนบ่าย แกให้สอบแต่ว่าแกติดไปหาหมอนะไปรับยา แกลืมนัดหมออะทุกคน ก็เลย แกก็เลยเลื่อนไปนะ เราก็เลยไปขออนุญาตอาจารย์วิษณุขึ้นไปทำ เอ่องานวิชาดิจิทัลนะ ก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เราขึ้นไปทำงานค่ะ
เฮ้ยชอบเถียงกันทันที
สร้างว่านั่งตัวคือกูเนาะนั่งถึงกูว่าเป็น
โทษนะ กูอ่ะนักเรียนตั้งแต่ก่อน
ว่ากูจำมาจะบอกว่าชอบตัวมึง
เฮ้ยก็ชอบกระดาษของที่กัน
ตึกนี้พี่สร้างครับไอ้น้อง
เหรอ พ่อมึงเลย
ตามจริงคลิปนี้มีเสียงนะทุกคนแต่ว่าเพื่อนเปิดเพลงเนาะกลัวลิขสิทธิ์เข้าเดี๋ยว งั้นก็เดี๋ยวมาพากเอาละกันเนาะทุกคน อันนี้ก็คือ เราก็ ก่อนจะเข้างานตัวเองก็ไม่ลืมที่จะถาม เพื่อนนะคะ ทุกคนว่าได้บันทึกงานตัวเองหรือยังเนาะ เพราะว่าเพื่อนเรียนก่อนหน้านี้เนาะคอมเครื่องนี้ ตามจริงเราใช้คอมเครื่องนี้ทุกสัปดาห์เลยทุกคน แต่ว่าก็ไม่ได้เรียนแค่ห้องเดียวเนาะ ก็ถามเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าบันทึกแล้วเนาะ เราก็กาออก เนาะแล้วก็จะมาเปิดงานตัวเอง เออ ระหว่างนี้ก็คือ ลืมวิธีเปิดไฟล์ก็เลยถามพี่เขานะทุกคน เออ ทุกคน ความจริงอยากให้ฟังบรรยากาศเรียวๆมากเลยเนาะ เออ แต่ว่า นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวมีเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเข้ามาเนาะ งั้นมาพากเอาดีกว่า พี่เขาก็เดินมาดูให้แล้วก็แบบเออทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วแบบ พี่เขาก็เดินอ้อมไปอีกทางเนาะเพื่อจะมาเอ่อเข้าให้เรา เออ มันก็ลืมกันได้นะทุกคนอะไรอย่างนี้เนาะไม่ได้ทำทุกวันใช่ไหม เออทำอาทิตย์ละครั้ง ทีนี้พอพี่เขามาเอ่อช่วยบอกช่วยดูให้เนาะแล้วก็อ๋อเออว่ะ เพิ่งนึกได้ว่ามันทำอย่างนี้ เออนั่นแหละค่ะทุกคนพี่เขาทำให้เสร็จแล้ว เราก็มาเอ่อ เริ่ม ทำกันเลยค่ะทุกคน ก่อนจะทำก็คือเปิด The Ghost จ้ะแม่ เออ อันนี้ก็คือคลิปเราเพิ่มความเร็วนะทุกคน เพราะว่าเราเริ่มทำตั้งแต่กินข้าวเสร็จตอนห้าโมงเช้าเนาะ ห้าโมงครึ่งเนาะ เราเริ่มทำไปจนถึงบ่ายสองเลย ถ้าถ่ายเป็นวิดีโอมามันก็จะยาวเกินเนาะ ก็เลยถ่ายเป็น timelapse มา ระหว่างนี้ก็คือเพื่อนลงไปกินข้าวกันหมดแล้วนะทุกคน เราก็นั่งทำคนเดียวฟัง The Ghost ไปเพลินๆนะ จบไปประมาณสองเรื่องได้มั้ง ระหว่างทำไปเนาะทุกคน เราก็เอ่อเขียนไป ความจริงมันก็ยังไม่ถูกนะทุกคน แต่ว่าครูเขาจะเอ่อครูขึ้นมาตรวจให้แล้วรอบนึง แต่ว่าไม่ได้ถ่าย อันนี้ก็คือเราก็ทำในส่วนที่เหลือเนาะ ทำในส่วนที่เหลือเสร็จก็จะบันทึกเพื่อครั้งแรกที่แรกอะว่าจะเอาไปส่งในวันพุธเนาะ เราเรียนวันพุธใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเราก็เลยตังหงิดใจไง เพราะมันก็ผิดเนาะ ก็เลยลงไปถามครู ครูก็เลยบอกแล้วเราก็แก้อยู่ในคอมที่ห้องพักครูเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นสองสามข้อเนาะทุกคน ก็ลงไปตั้งแต่บ่ายสองครึ่งบ่ายสามเสร็จประมาณสี่โมงนี่แหละทุกคน แล้วก็กลับบ้านเนาะทุกคน ก็สรุปก็คือวิชานี้ก็คือทำเสร็จนะแม่ เออ เหลือต่อจริงวงจรที่หนึ่งอย่างเดียวเนาะ ที่เหลือเราก็เอ่อส่งเสร็จหมดแล้วทุกคน แต่ว่าเหลือสอบวิชาพรุ่งนี้แหละ วิชา พี แอล ซี ที่เรายังคิดหนักอยู่ เพราะว่ายังไม่ค่อยเข้าใจอ่ะเนาะทุกคน ก็สัปดาห์สุดท้ายแล้วแหละทุกคน แต่ว่าครูก็มีนัดสอบนอกรอบเนาะ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดเยอะทุกคน มันก็สอนไม่ค่อยทันเนาะ แล้วเราก็เราเราเองก็ไม่ค่อยเข้าใจด้วย ก็ดีแล้วล่ะค่ะที่นัดนอกรอบเนาะ ก็เราก็อยากเข้าใจ อุ้ย ทุกคนอาจจะมีเสียงรถเข้าหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเปิดหน้าต่างพากย์เสียงเนาะ เพราะว่าในบ้านแม่ก็ดูหนังเนี่ย เสียงมันเข้าทุกคน ก็อันนี้ขนาด timelapse แล้วนะทุกคน โอ้ย เสียงรถ ขนาด timelapse แล้วก็ยังวิดีคลิปก็ยังยาวอยู่ เพราะว่านั่นแหละค่ะทุกคน มัน มันทำนานจริงๆทุกคน เออ ต่อวงจรเนาะ ทำไปประมาณสี่ห้าใบงานนี่แหละทุกคน เออ ทุกคนเรายุบสมการแล้วมันได้
ไม่มึงก็ต้องแบบมีในหัวอยู่แล้ว ลงก้มลงไปดูแค่หัวข้อ แล้วเธอก็ต้องบรรยายต่อได้ เออว่าหน้าที่นี่หัวข้อนี่มันไปจังไหนจังไหนจังไหนอ่ะเธอก็จดเอาที่คิดว่าเธอเข้าใจไง เธอรู้ไหมว่าฉันนั่งจด
จดมากหรอวะ
เนี่ย นี่ให้ดูกัน
มันก็ไหนนะ มันไปจำได้ว่าเอ้า
นี่อะ
มึงกูกว่านี้ไอ้เหี้ยไอ้สัส
แต่ว่าไม่รู้เห็นเพื่อนฉันมันพูดพูดอยู่ว่าเอออัดเป็นคลิปก็ได้แบบคลิป present แล้วก็เปิดฟังเลย อะไรเงี้ยแต่แต่บ่รู้แต่ว่าฉันบ่ทำ
ทีนี้ อืมทำไม
เออ ข้อมูลงานตอนอยู่บริษัทกูได้ไหม อะไรถึงนะเด้อ
นี่อย่างเนี้ย
สี่โมงทุกคน ตอนแรกว่าจะกลับตั้งแต่ที่ลุกขึ้นมาใส่เสื้อช็อปแล้วแหละ แต่ว่า รู้สึกค้างคาใจมันไม่เสร็จก็เลยไปถามครูแล้วทีนี้ก็นั่งแก้ นั่งแก้จนเสร็จส่งหมดแหละ เหลือต่อจริงใบงานแรกใบงานเดียว จะเป็นไทยแล้วจ้าวิชานี้เธอ แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าก็ยังเหลือสอบวิชาพรุ่งนี้ ซึ่งฉันก็ทำไม่เป็นหรอก